ต่อไปเป็นข้อที่สองนะคะ ประจุไฟฟ้าลบสามคูณสิบกำลังลบสี่บวกสองคูณสิบกำลังลบสามและบวกสี่คูณสิบกำลังลบสี่ว่างอยู่ที่จุด A B C ดังรูปจงหาว่าแรงกระทำที่มีต่อบวกสองคูณสิบกำลังลบสามคูลอมมีขนาดกี่นิวตัน อ่ะ บวกสองคูณสิบกำลังลบสามเขาต้องการหาที่ตรงนี้นะ เราก็ดูว่ามันอยู่ที่จุด A B C หรือว่าจุดไหน เนี่ย มันก็อยู่จุดที่ B เนาะ แสดงว่าเราต้องการหาแรงที่มากระทำต่อจุด B ประจุ คือเราก็จับคู่เหมือนเดิม เนี่ย จับคู่กับสิ่งที่เราต้องการหาเนาะ ก็ เอฟ เอ บี ก่อน เท่ากับ เค คิว เอ คูณ เค คิว บี ส่วนด้วย R กำลังสอง K K เนี่ยก็ค่าคงที่เลย คูณ A คือลบเนี่ยเราไม่ใส่นะ ว่า Q ต้องไม่ติดลบ สี่คูณ
บินไปไหน
สองคูณสิบ อันนี้ก็คือมันเป็นเมตร เราก็ไม่ต้องใส่แบบยกกำลังแล้วอะไรแบบนี้เนาะ ว่ามันเป็นเมตรอยู่แล้ว แล้วก็ใส่สาม เออไม่ใช่ เออสามถูกแล้ว สามกำลังสอง ก็นี่แสดงว่ามันอะได้เก้าใช่ไหมล่ะ เราก็ตัดได้เลย ก็สามคูณสองได้หกคูณสิบกำลังเก้า นี่ลบเจ็ดก็ได้ สอง หกร้อยนิวตัน ต่อไปเป็น F อ่า B C หรือว่า C B ก็ได้เนาะ แต่เราอยากใช้ C B จะได้ไม่สับสน จริงๆมันก็เหมือนกันนั่นแหละทุกคน <laughs> นี่ K เก้าคูณสิบกำลังเก้า ก็คูณลูกสี่เนี่ย สี่คูณสิบกำลังลบสี่ คูณสองคูณสิบกำลังลบสาม อืม ไม่ มันไม่เส้นตรงให้อ่ะ นี่ ก็ อ่า ความยาวเนี่ยก็ ระยะห่างเนี่ย มันก็สามเหมือนกัน มันก็ได้เก้า ก็ตัดเลย
ของเยอะเป็นแสนนะ
สี่สองแปดคูณ
ยังยังไม่เคยได้
อ่าสอง
ไม่ได้สักราย
ได้แปดร้อยเอ้ยยกกำลังสองนะอันนี้
สิบสามนั้น
นิวตันก็ได้แหละจากนั้นเราก็มาดูว่า
สงขลาเยอะเหมือนกันไม่ได้
อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะคันอ่า เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ อ่าทิศทางทุกคนทิศทางเราก็ดูก่อน มาดูตรงที่จุด เอ บี ก่อนเนาะ เอ บี เนี่ย ตรงที่ A เนี่ยมันเป็นลบ ส่วนที่ B มันเป็นบวก แสดงว่ามันเกิดแรงดูดกัน เราวาดรูป เนี่ยดูดกันแบบนี้เลย F A B แล้วก็อันนี้ก็เป็น ซี บี เนี่ย คือเราก็ดูว่ามันมีเครื่องหมายอะไรบ้าง มันเป็นบวกกับบวก แสดงว่าเกิดแรงผลักกัน ผลักเนี่ยมันก็จะผลักแบบนี้ นี่คือ F C B F C B แล้วก็ แล้วก็ดูระยะที่มันได้เนาะ แรงที่มันกระทำเนี่ย ตรงที่จุด เอ บี เนี่ย เท่ากับแปดร้อยเอ้ย เอ บี หกร้อยทุกคน หกร้อย แล้วก็ ซี บี เนี่ยก็คือ สี่ร้อย ซึ่งเราจะหาวิธีการที่แบบมันลัดแล้วก็มันง่ายเนาะ ไม่ต้องแบบไปยกกำลังสองหรือว่าอะไรยังไงแบบนี้เนาะ คือวิธีการลัดเนี่ยก็คือมันเป็นพิทาสามเหลี่ยมพีทาโกรัสอยู่แล้ว เราก็แค่ดูว่ามันเป็น เอ่อ เป็นสามสี่ห้าไหม เราก็ลองหารดูนะ เฮ้ย อันนี้เป็นแปดร้อย แปดร้อย ก็เอาอันนี้หารสามไปเลย ได้
Tengok hok baik muka tengok luar tu habis.
สองร้อย แสดงว่าตรงเนี้ยมันหารสี่ ได้สองร้อย มันเท่ากัน แสดงว่าตรงเนี้ยมันเป็น เอ่อ ขนาดสี่เนาะ อันนี้ก็ขนาดสาม แสดงว่าตรงนี้มันก็เป็นสามสี่ห้าเนาะ แสดงว่าตรงนี้เป็นห้าแน่นอน นี่ นี่ห้า แสดงว่าห้าคูณสองร้อยเท่ากับหนึ่งพันนั่นเอง เราก็ได้แล้วมุมเวก เอ่อ เวกเตอร์ลับไหมเขาเรียก เท่ากับหนึ่งพันนิวตัน แต่ถ้าวิธีที่ทุกคนแบบกลัวสับสนใช่ไหม กลัวมัน อ่า กลัวมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ กลัวมันแบบคลาดเคลื่อนหรือว่ายังไงไม่มั่นใจก็ใช้วิธีนี้ได้ ซิกมา F ก็คือเราต้องการที่จุด B ใช่ไหมล่ะ คือเราจะใช้อันนี้เลยสูตรนี้ หน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสอง คือเป็นรูทเนาะ หน้าเนี่ยก็คือหกร้อย ก็หลังก็แปดร้อยกำลังสอง ก็คือมันแบบตัวเลขมันเยอะมาก แปดแปดหกสี่ ใส่อย่างนี้ ศูนย์สี่ตัว สี่ หกกันก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอถอดออกมาก็ได้ หนึ่งพัน นิวตันเหมือนกัน แต่เลขมันเยอะมาก ก็แล้วแต่ที่คนที่จะถนัดนะ แต่ถ้าเราแนะนำก็คือจะให้ใช้วิธีนี้เลย เพราะว่ามันจะได้ประหยัดเวลา เราก็จะได้ไปทำข้ออื่นด้วย นี่แค่นี้เลย